นี่บักนาวเด้อค่ะ บักนาวสวนที่อยู่ในสวนเฮาค่ะ มีต้นผักกูดนำค่ะ บักนาวหลายต้นอยู่ค่ะ อยู่ในสวนนี่ แต่รู้สึกว่าเพิ่นหน่วยสิน้อยลงค่ะ เพิ่นบอกว่าแป้นพิจิตรว่าซั่นค่ะ แต่มื้อนี้เฮาสิมาปลูกตะไคร้เด้อค่ะ สิมาตัดเอาตะไคร้ไปปลูก นี่ค่ะ มะนาว ปลูกกระเจียวแล้ว แล้วเฮาสิปลูกตะไคร้ค่ะ สำหรับลำไยปีนี้บ่ค่อยมีหน่วย บ่มีหน่วยเลยค่ะ ปีที่ผ่านมานี่ก็เยอะอยู่ แต่ปีนี้บ่มีหน่วยเลย ไม่รู้ว่าเราเป็นนำแล้งมั้ง อากาศแล้งค่ะ
ปลูกตะไคร้
ปลูกตะไคร้ค่ะ ปลูกตะไคร้
ปลูกตะไคร้ ให้รีบใหญ่รีบโต
รีบใหญ่รีบโต ฟ้าวได้ไปหากิน <laughs> ไปหากินต้มไก่
อันนี้ไม่ต้องปลูก
แม่น
ปลูกข้างล่างนี่เอง